โยจงสวัสดีค่ะ
ยอจงสวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ก็มาเจอกับพวกเราสองคนนะคะ โอชิคนสวยแล้วก็พี่แนนนะคะ วันนี้ปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะโอช
ใช่จ้ะ
ิ
จ้า
อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้างหลังเราอ่ะ
หนังสือ
ใช่แล้วหนังสือ อยากรู้ว่าภาษาอาข่าคำว่าหนังสือเขาพูดว่ายังไงคะ
เสือพระดุม
เฮ้ยแต่มันยาวอ่ะ
เป็นเรื่องปกตินะทุกคนชินได้แล้ว
อะไรนะพูดว่าไงนะ
เสือพระดุม
เสือ ผ้าตุง
อืม
เสือผ้าตุง ขอโทษจะหัวเราะอีกแล้วอ่ะพูดใหม่สิ
เสือพระดุม
ช้าๆชัดๆทีละคำ
มันแบบต่อกันนะแบบ เสือพระดุม
เสือผ้าตุง พี่พูดเขาแบบนี้เขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ยเสือผ้าตุง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้ใช่ไหม รู้ไหมภาษาม้งมันง่ายมากเลยนะ ภาษาม้งพูดว่าเด๋อ
ฮะ
อืม
มั่วปะเนี่ย
จริง
ชัวร์หรือมั่วนิ่ม
ชัวร์
อ๋อ
ก็เด๋
เด๋อ
อแค่นั้นแหละเด๋อ
เด๋อ
อืม
เด๋อ
ถ้าไปเรียนก็จะเรียกไปเกินเด๋อ
ฮะ
ไปเกินเด๋อ
ไปเกินเด้อ
มุงเกินเด๋อมุงเกินเด๋อคือไปเรียน
มงเกินเด้อ อืม
มันเป็นความหมายแบบ ถ้าไปคำว่าเรียนอ่ะจะจะพูดว่า เกิด
เกิด
ใช่ไหมเด๋อคือหนังสือหรือบางทีก็ ก็ก็ก็ไปเรียนไป ไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ย พูดรวมๆ
เกิดเด้ออย่างเงี้ย
เกินเด๋อก็ไปเรียนหนังสือนะ
เกิดเด้ องานงานอะค่ะแบบไปเรียน
งานงานจะบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะ
งานงานบอกว่าฉันจะบอกว่าใช่ไหมเออรู้แหละ
จะเออเดี๋ยวงั้นงั้นงั้นพูดคำว่าไปเรียนหนังสือภาษาเขาไหม
อ่ะไปดิไปดิไปดิว่าไปดิ
อะไรเมื่อกี้พี่พูด
ไปดิอยู่
ไปพูดภาษามงเหรอ
ไม่ใช่
แบบ
บางทีบอกว่างั้นพูดไปเรียนภาษาคำไม่พี่บอกไปดิ ชีวิต อ่ะเขาว่าเขาว่าไปเรียนภาษาค่ะ
ภาษาเขาพูดว่า
ต้องยาวแน่ๆ
ใช่ สมบูรณ์จอยมา
ชุบจอยมา
เออ
ทำไมไม่มีคำเมื่อกี้อ่ะ อ๋อมันมันคนละอย่าง
ก็เสือพระดุมไงก็เสือพระดุมก็สมบูรณ์จอยมาไง
สุมนจอยมา
อืม ก็มาคนละคำกันนะ
ถ้าถ้ามีแฟนหรือมีครอบครัวเป็นคนอาขาแล้วเขาเขาด่าเราแบบแรปไปยาวๆนี่เราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยก็จะแบบ
ไม่รู้เรื่อง
เอ้ยยังวะมวนมุหัวมุนลูกติ้วตรงนี้ โอเค ก็ได้แล้วเนาะคำว่าไปโรงไปเรียนของภาษาม้งกับภาษาอาข่า
อือหือ
ส่วนภาษากะเหรี่ยงนั้นก็เดี๋ยวจะให้เจ้าตัวเขามาคอมเมนต์บอกพวกเราแล้วกันนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันไว้เผื่อว่าคลิปหน้าเราจะทำคลิปที่ น่าสนใจมาให้กับพวกเราได้ให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็จะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ขอมาแล้ว